เปิดตัวผลิตภัณฑ์แผ่นมาร์กหน้าจากน้ำแร่ธรรมชาติบุกตลาดเสริมความงามทางเลือกใหม่ เพื่อสัมผัสกับประสบการณ์ผิวหน้าที่ชุ่มชื่นขึ้น ที่สโมสรทหารบกถนนวิภาวดีรังสิตในวันที่ สิบเก้า กันยายน พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้จัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับแผ่นมาร์กหน้าชุ่มชื่นดูกระจ่างใส ผิวหน้าอิ่มน้ำหมดกังวลปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำตอบโจทย์การใช้งานทุกไลฟ์สไตล์เพื่อการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกๆวันสำหรับผู้หญิงยุคใหม่ ตั้งเป้ายอดขายทั้งไทยและต่างประเทศ นายนพดลเรืองศรีประธานกรรมการบริษัท เปิดเผยว่าโดยพฤติกรรมของกลุ่มลูกค้าที่มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละวัน บริษัทที่จะเข้าถึงการใช้ชีวิตของลูกค้า จึงส่งผลิตภัณฑ์แผ่นมาร์กบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ เพื่อตอบโจทย์ปัญหาผิวหน้าของลูกค้าในแต่ละวันโดยมาร์กหน้ามีส่วนผสมของน้ำแร่ธรรมชาติ จากภูเขาสูงทางภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งมีสภาพแวดล้อมที่บริสุทธิ์ และมีแร่ธาตุที่ดี พร้อมกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกกุหลาบ ให้ความนุ่มนวลอ่อนโยน แนบกระชับผิวหน้ามากยิ่งขึ้น ผสานกับกระบวนการทางผลิตที่ได้มาตรฐาน จึงตอบโจทย์การดูแลผิวหน้าตามที่คุณต้องการ ช่วยให้ผิวหน้าคุณชุ่มชื่น ดูกระจ่างใสดูอิ่มน้ำ หมดกังวลเรื่องของผิวหน้าหมองคล้ำจากการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ในทุกๆวัน และทางผู้ผลิตหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ลูกค้าจะพึงพอใจและให้การสนับสนุนแผ่นมาร์กบำรุงผิวหน้า สำหรับภายในงานได้รับเกียรติจากคุณเบญจากรยาวินัย ที่ได้มาเป็นเกียรติเป็นประธานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ส่วนจุดที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากทั้งจากผู้เข้าร่วมงานและสื่อมวลชนก็คือ บูธมาร์กหน้าที่มีเหล่าพริตตี้สาวสวยประจำบูธคอยให้บริการ และให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมงานอย่างใกล้ชิดทำให้ผู้เข้าร่วมงานได้สัมผัสประสบการณ์การใช้ ซึ่งตอบโจทย์ปัญหาผิวหน้าของแต่ละบุคคลให้สวยครบจบที่เดียวในงานกันไปเลย ทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน